สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำแอปนะครับหาเงินออนไลน์นะครับ Mission Plus นะครับ นี่นะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับให้ดาวน์โหลดลิงก์ข้างล่างนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเราจะได้รับเครดิต100บาทนะครับ100บาทฟรีๆเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการกดตรงนี้ครับสมาชิกเลเวล 1 10% จับทันทีครับ โอเคถ้าสมัครใหม่ ให้กด สั่งซื้อเลยนะครับ แต่ของผมเป็นเลเวล 2 นะครับ ไม่สามารถซื้อได้นะครับแต่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อวัน ได้แค่1ครั้งต่อวันนะครับ เลเวล 2 คืออะไรนะครับเลเวล 2 คือนี่ครับ ทุกคนเข้ามาครับจะเป็นเลเวล 1 ถอนได้แค่500นะครับ ส่วนเลเวล 2 ถอนได้ 1,000 นะครับแต่ขั้นต่ำคือ500อยู่แล้วนะครับ ส่วน 10 คำสั่งซื้อนะครับ 10 สั่ง ขออภัยครับ10 คำสั่งซื้อคืออะไร นี่นะครับสมาชิกเลเวล 2 คำสั่งซื้อ นี่นะครับ กดสั่งซื้อเลยครับ ถามว่าเราจะได้อะไรเราได้นี่ครับ ค่าคอมมิชชั่นครับ3บาท แต่เราต้องรอนะครับ รอประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ระหว่างรอนะครับ สำหรับใครที่อยากลงทุนนะครับ นี่ครับ มีให้เลือกนะครับ หลายแบบนะครับ สามารถไปเลือกชม และลงทุน ได้นะครับ ควรศึกษาให้ดีนะครับก่อนที่จะลงทุน โอเคนะครับ จากที่เห็นตอนแรกมี 550 บาท ตอนนี้เป็น 553 บาทนะครับ ได้มาจาก ค่าคอมมิชชั่นเมื่อกี้นะครับ ที่เรากด 0.6% นะครับ เราทำได้ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ 30 บาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเรากด ของเลเวล 1 ได้แค่ 1 ครั้ง อีก 10 บาท เท่ากับ เราได้ 40 บาทนะครับ อย่างนี้เราก็รอนะครับ นี่นะครับหักไปแล้วนะครับ เรามารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่อง VIP นะครับ VIP คือ ถ้าสมมติอยากได้เลเวล 3 นะครับ ให้เติมซื้อนะครับ จะสามารถถอนได้ถึง 2,000 ส่วน 10 คำสั่งซื้อก็จะเป็นทุกอันนะครับ แต่การถอนจะแตกต่างกันไป และ รางวัลของทีมและค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถามว่าค่าคอมมิชชั่นดียังไงนะครับ สมมุติว่า นี่นะครับ เลเวล 7 เลเวล 8 นะครับ หรือเลเวล 6 ก็ตามนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 950 บาทต่อวันนะครับ แล้วก็จะตกอยู่ที่ 2,000 บาทต่อวัน นะครับ แล้วก็ ไล่เพิ่มกันไปนะครับ ก่อนจะเติมตัดสินใจดีๆนะครับ การถอนนะครับ คอมมิชชั่น รายการเราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น 556 บาทนะครับ ที่ได้รับวันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมมานำเสนอ แอปดีๆนะครับ ส่วนถอนเงินนะครับ ถอนได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 4 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ การลงทุนนะครับ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ